เนี่ย วันนั้นเนี่ย ก็ได้ทำ YouTube ครั้งแรกเลยนะครับ ตอนนั้นยังทำไม่ค่อยเป็นแล้วก็ทำแล้วก็ส่งออกไป ขณะที่ขับรถอยู่ในกรุงเทพ เพราะช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดก็ไม่ได้อยู่ที่ภูเก็ตเพราะมันกำลังอาละวาดหนัก แล้วก็ยังยืนยันเลยนะครับว่า ลุงพลเนี่ย ไม่น่าจะใช่ยังไงก็ไม่เชื่อเลยนะว่าจะเป็นคนร้าย นะครับเพราะตอนนั้นก็เริ่มเริ่มมีข่าวแล้วนะครับว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาได้จ้องมาที่ลุงพล ซึ่งมันไม่เหมือนกับในเดือนแรกๆนะครับ สิบเอ็ดพฤษภาคมหกสามเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยไม่ใช่และตอนหลังเนี่ยได้เบนเบนมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาได้เบนมาซึ่งทนายก็ไม่เชื่อ ตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ทนายก็ไม่เคยเชื่อเลยนะว่าคนร้ายเนี่ย จะเป็น
เลือกเลขมงคลให้บ้านคุณ อยู่เย็นเป็นสุข
ยังไม่พอค่ะ เลือกซัมซุงประกันชีวิต ดูแลครอบครัวคุณด้วยนะคะซัมซุงประกันชีวิต ประกันอันดับหนึ่งจากเกา
เป็นลุงพล และโดยเฉพาะป้าแตนเนี่ยยิ่งโคตรไม่เชื่อใหญ่เลยนะครับ double ไม่เชื่อของไม่เชื่อเลยนะครับ ขณะของลุงพลนี่ไม่เชื่อแล้วไม่เชื่ออีกนะแต่ของป้าแตนนี่ยิ่งไม่เชื่อและยิ่งไม่เชื่อ แต่สุดท้ายแล้วทั้งสองท่านเนี่ย ก็ตกเป็นผู้ต้องหาก็ไม่เป็นไรอันนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะครับ หลังจากนั้นทนายก็ ไม่ได้ทำ YouTube นะครับทำครั้งเดียวแล้วก็หยุดไปแล้วก็ไปเขียนใน Facebook เขียน Facebook ซึ่ง กลุ่ม YouTube ที่เกิดขึ้นมาก็นำ Facebook ของของทนายเนี่ยไปไปบรรยายก็สร้างรายได้กัน โอเคระดับหนึ่งนะครับทนายก็ดีใจด้วย แล้วก็เมื่อประมาณปีที่แล้วนะฮะก็ปีสองปีเนี้ยปีก็ได้มีทำ YouTube เริ่มหัดทำจริงๆจังๆแล้วนะครับเนื่องจากว่ามีหลายท่านขอร้องมาว่า Facebook เนี่ย อ่านแล้วบางทีมันหมดไวเนี่ยอยากจะฟังสิ่งที่ทนาย พูดบ้างก็เลยทำ YouTube ผลการ YouTube ของทนายก็ติดตลาดอีกนะครับติดตลาดอีกก็มีมาติดตามนะครับ
อืม
คลิปหนึ่งก็
พี่น้องเอ้ยมื้อมื้อบ่สร้างหยัง
โอเคนะฮะก็ก็ผ่านมาได้ดี
แฮ่งใกล้มื้อตัดสินใจตัดสินแล้ว
ก็มีรายได้เข้ามาเดือนหนึ่งก็
หาฟังแต่ข่าวลุง
ค่าขนมได้นะครับประมาณ สองสามหมื่นบาท
ส่งกำลังใจไปอย่างเดียวเรา
แต่มาถึงจุดหนึ่งนะครับ
เพราะเราอยู่ไกลทุนน้อย
มันเริ่มมีคดีเยอะ ก็เกรงใจนะครับเกรงใจว่าการที่มาทำ YouTube แล้วก็ มันทำให้การงานประจำนี่มันมันมันเสียหายก็เลยหยุดไปหยุดไปแล้วก็ประกอบกับมันมี ความแตกแยกกันในกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ทนายรู้จัก นะครับ ก็เกิดการขัดแย้งกันขึ้นมาซึ่งทนายทำตัวไม่ถูกนะครับหันไปซ้ายนี่คนนี้ก็เคยคุยหันไปขวาคนนี้ก็ ผัดสนิทกันเพราะนั้นสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อมันเป็นอย่างนี้เลยทนายก็หยุดไปดีกว่านะครับประกอบกับงานงานคดีเยอะ งานคดีเยอะเยอะมากๆเลยนะครับถ้าพูดแล้วคนก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าปีที่แล้วปีสองปีเนี่ยทนายรับผิดชอบคดีเนี่ยประมาณก็หกสิบเรื่อง หกสิบกว่าเรื่องนะครับ และเรื่องนึงไม่ใช่ว่าเรื่องเล็กๆนะครับเรื่องนึงไม่เล็ก แล้วแต่ บางครั้งเนี่ย ผู้สื่อข่าว ดังๆของจังหวัดภูเก็ตถ้าเกิดมีคดีเนี่ย ทนายก็มีหน้าที่ไปไปทำไปทนายเขา นะครับ ก็เลยหยุด หยุดแต่ยังติดตามอยู่นะครับติดตามแล้วก็ไปในกลุ่มยูทูบเบอร์นะครับที่รู้จักกันนะแต่ว่าไม่ได้บ่อยนะครับก็ไปให้กำลังใจ ไม่ว่าคุณธนันชีวสุอาจารย์ พิรชัดนะครับแล้วก็ทุกๆท่านนะครับรวมทั้ง กลุ่มที่ย้ายข้างมานะครับทนายก็ไปให้กำลังใจ ก็ไปให้กดไลค์กดให้กำลังใจทุกๆคน เพราะฉะนั้น แต่บางท่านเนี่ยที่ทะเลาะกันอยู่อย่างรุนแรงเนี่ยทนายก็คือ พยายามเลี่ยงไม่อยากเข้าไป เชียร์ใครชัดเจนเพราะเดี๋ยวกลายเป็นว่า ไปเลือกข้างแต่จริงๆทนายก็ไม่ค่อยเห็นด้วยในความแตกแยกนะครับจริงๆอยากให้ทุกคนเนี่ยมารักกันแล้วก็ช่วยนำเสนอเรื่องของ
มันไม่รักหรอกคุณทนาย
ลุงพลป้าแตนเนี่ย เพื่อทวงความยุติธรรมแล้วทุกวันนี้นะครับ
มันรักเงินมากกว่า
ทนายขอยืนยันเลยนะครับว่ากลุ่มพลังของ YouTube ทั้งหมดที่นำมาเสนอแล้วก็เอฟซี
แต่ฝ่ายตรงกันข้ามมันไม่รักความยุติธรรม เพราะมันด่าแล้วมันได้ยอดว
ที่ติดิตามนะครับทุกคนเนี่ย
ว
มีคุณค่าในการที่ช่วยลุงพลป้าแตน เท่าๆกันนะครับไม่มีใครยิ่งหย่อนไปไปกว่ากัน พลังของ YouTube เสนอพลังของ เอฟ ซี ติดตาม นะครับมันมันเป็นสองประสานแล้วมันมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
ฝากเด้อพี่น้องเอ้ย เราก็เป็น
จาก
เอฟ ซี พอต่อ
สมัยก่อนนี้ฝ่าย
ได้แต่ส่งกำลังใจเนาะ
ฝ่ายเราลุงพลป้าแตนเนี่ยหกสิบทางนู้นสี่สิบปัจจุบัน
พี่น้อง เดี๋ยวเจอกัน